มานี่ได้กินขนมในวันนี้ เดี๋ยวก็ฉีกให้
เอ๊ะอยากกินหรือเปล่าดูตาเหมือนไม่อยากกิน
ไม่อยากกินเหรอ อยากกินไหม อยากกินไหมอืมทำไงก่อนเออ
เออ <laughs> ดูดูดิ
ดมดม ว้าว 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 อือหืออือหือ
มันคืออะไร
อืม จะกรอกมา
ไส้กรอก ไส้กรอกหมา เธอเนี่ยกินสารพัดขนมเลยนะลาเต้
เดี๋ยวนะ คอย ดู ดม
ใช่หนูซื้อให้
เดี๋ยวนะปึ๊บลงมา
เห็นมันอะไรก็ไม่รู้น่าสนใจก็เลยซื้อมา
เดี๋ยวเขาวางนี่ก่อน เดี๋ยว ดีมากรับรองได้ อันนี้ยังไงก็เข้า เพราะเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็เข้า อืมมันจะหลับ มันจะเข้าว่ามันจะหลับอ่ะ เนี่ย ถ้าจะหลับ โอ้ย ดูแมวทั้งคืน กินได้ ฮึบ